เอาพ่อไม่กลัวน้ำเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เดี๋ยวจะดึงน้ำทำแล้วเนี่ย
เขาว่าปีนี้มันแรงใช่ไหม
เนี่ย ทำดิ
มาดูข้าว
ได้ยินเขาบอก828มันจะอะไรนะมันจะแรงปลายปีอะครับ
มันจะแรงหรือมันจะแรง
สวยนะคะฝั่งนี้ก็สวยนะคะทุกคน
ปลายปีหรือปลายปีที่มันจะไม่แรงอะไร
นั่น <laughs> กลัวยังกลัวแต่จะไม่มีน้ำ
ปลายไอ้ 828อ่ะ8ไหนจะแรงอ่ะนะ8นี้หรือ8ที่จะถึงแรงหรือ8หลังแรงอ่ะนะ ไอ้8หน้าหลังคงไม่แรงนะมันหน้าฝน
สวย
ใช่ไหมไอ้8แรกเนี่ยอาจจะแรง มันจะไม่ใช่งั้น
มาให้ดูนะคะ
ก็เสี่ยงทำไป จะหวานนู่นเนี่ย
แน่น
ไม่ดำอ่ะถ้าทุนมันจะน้อยไง
โอ้
แต่อากาศก็ร้อนมากนะคะตอนนี้ทุก
เวลา
เราพลาดไปมันก็ขาดน้อยไง
คน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไอ้นี่ขาดเยอะ10 ไร่นี่พอลงมือดำนี่ต้องตก 30,000 20,000 กว่า
โอ้โห
จะเรียกอะก็หวานนี่ก็จะเสียแค่ค่าเม็ดประมาณ10
สวย
ไร่แล้วก็จะเสียแค่ 4-5 พัน
อันนี้ค่า 1,095นะคะ
อ๋อ
10,000ตีไปเลยไม่เกิน 15,000
ครับจ่ายแค่ค่าเมล็ดอย่างเดียว
ค่าเมล็ดค่าข้าวปั่นแล้วดึงน้ำเนี่ยใช่ไหม
พ่อ น้อยสงสัยอ่ะ เอาถุงยางมามัดใบข้าวทำไมเหรอคะ
หนู เขาดักหนูน่ะ
อ๋อ
หรือยังไงแบบไหน
นี่ไงพ่อ เขามามัดทำไมเหรอ
อ๋อเขาดักหนูเขาดักหนู
โอ้
มาอีก
โอ้ได้ตัวใหญ่แน่
คนอุทัยเอาอีก
<laughs> หนูชอบ
เนี่ยตอนนี้เขาก็จะมาเลาะอ่ะ เขาก็จะจำเขาได้คือผูกเขาไว้
ว่าผูกไว้ตรงไหนเนาะ
กงอยู่ตรงไหนตรงไหน
จ้ะดูนะคะทุกคนข้าวล้นคันนา แวบ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันน่า
ข้าว1,095นะคะนา7 ไร่นะแปลงนี้ทั้งหมด7 ไร่ ใส่ปุ๋ยไป5 ลูก
อ๋อ
หรือว่า5 กระสอบของเรานะคะ
อ๋อ
ดูนะ
มันต่อยทำไม มันมาดูดน้ำเลี้ยงไงดิ ไอ้พวกนี้มาดูดน้ำเลี้ยงนี่ข้าวก็จะรีบ
สวยงาม สวยงามหลายหลายเพลินตา
เนี่ย เป็นน้ำนมเนี่ย
มันแสดงว่าที่ข้าวรีบส่วนหนึ่งมาจากตัวแมลงพวกนี้
นี่แน่ไอ้แมงขิงเนี่ยตัวดีเลย แมงขิงนี่มันพอ เริ่มตากเกสรเนี่ยมันจะเริ่มเนี่ย
อ๋ออันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ข้าวรีบ
พอข้าว เริ่ม จะสลัดเกสร
หน่อยละสะอ้อนสะอ่อนเบิ่ง มีแต่ห่วงทุกคนเบิ่ง มีแต่ห่วงงามขนาดเลยจ้ะ เบิ่งเด้อ ดูรวงหนึ่งเนาะ ต้นกอเดียวนะ เดี๋ยวทำมันเหลือง มีโอกาสน้อยจะมาถ่ายอีกเทียนึงเลยจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะที่นี่ แต่ว่าเขาเพิ่นบลมเลยนะ พ่อ เมื่อคืนฝนตกไหม หนูละเสียวสันหลัง
ผมไปแถวยางขาวมา
แต่ข้าวพ่อไม่ล้มเลยนะคะ
บ้านพี่ส้มแป้นมา เพราะว่าลมแรงข้าวก็ล้มแล้วก็หน่อย
ลงไหม
เขาบอกว่าตกประมาณ40 นาทีอะพ่อตกแบบเม็ดแรงๆอะที่นี่ตกแรงเท่านั้นไหม
มันก็ตกแหล่งนะเนี่ย ก็ดินที่แห้งมันก็เปียกถังเนี่ย
จ้ะ
ตก สักชั่วโมงได้มั้งเนี่ย
พี่ส้มแป้นบอกว่า ฝนมันตกมาแค่ ปั๊มปตทที่โกกพระเอง บอกตกมาอย่างนั้นบอกจากปั๊มมาไม่ตก
ไอ้ทาง เนี่ยทางนี้ก็ไม่ทางนี้ก็ไปในเมืองไม่